สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DNN ครอบครัวขายที่ดินนะคะ คลิปนี้นะคะทุกท่านก็จะพามาเยี่ยมชมที่ดินสวยๆอีกแปลงหนึ่งค่ะ แปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 50 ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองค้างพลูอำเภอหนองแขม จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ จุดที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกท่านก็เป็นในซอยถนนทวีวัฒนา1นะคะ บริบทโดยรอบในซอยก็มีบ้านเดี่ยวชุมชนคนอยู่อาศัย แล้วก็มีพี่วินมอไซค์นะคะ อยู่หน้าปากซอยของอยู่ตรงข้ามนะคะ ปากซอยของเราเนาะ นี่เลยค่ะ ปากซอยของเราก็คือทวีวัฒนา1นะคะ เข้าไปแยกที่1นะคะ ประมาณ 160 เมตร แต่ว่าจากจุดเบื้องต้นที่อยู่คลิปเมื่อสักครู่นะคะ ก็เข้ามาประมาณ 700 เมตร จะถึงที่ดินของเรานะคะ เข้าไปประมาณ 160 เมตรนะคะ ทุกท่านก็จะบังคับเลี้ยวซ้าย แล้วก็ให้ทุกท่านเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเจอที่ดินของเรา จะมีป้ายบอกตามรายทางไว้อยู่นะคะ ถือว่าโอเคเลยบริบทนะคะ ก็อยู่ใกล้แหล่งความเจริญ เข้ามาแล้วนะคะ ทุกท่านตรงนี้นะคะก็คือบริเวณโดยรอบภายในซอยที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นชุมชนแหละค่ะข้างๆที่ดินนะคะ ก่อนถึงที่ดินเราก็จะเป็นบ้านหลังสีขาวๆนะที่กำลังสร้างอยู่นะคะ และตรงนี้ก็คือที่ดินเรามีสแลนดำสีดำสีเขียวนะคะ คุมไว้อยู่ แล้วก็ ถัดไปนะคะก็จะอยู่ติดกับบ้านเดี่ยว2ชั้นสีเหลืองนะคะ ถือว่าชัดเจนเลยทีเดียว ติดกับถนนคอนกรีตสาธารณะนะคะ สาธารณูปโภคครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่อระบายน้ำนะคะ ระบบไฟฟ้าน้ำประปานะคะ ผ่านหน้าที่ดินเรียบร้อย ถือว่าความเป็นอยู่โอเค แล้วก็ สามารถเข้ามาอยู่นะคะได้เลยเนาะ เพราะว่าที่ดินก็ลักษณะถมไว้ให้เรียบร้อย ตรงข้ามที่ดินก็เป็นที่ดินเปล่านะคะ ก็อนาคตอาจจะเป็นเพื่อนบ้านเราก็ได้ค่ะ ขอบเขตนะคะก็วัดจาก เสาหลักสีขาวได้เลยนะคะ ก็ตามแนวรั้วที่ได้กั้นไว้นะคะ เพราะว่าแนวขอบเขตถือว่าชัดเจนทั้งด้านซ้ายด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ ที่ดินของเรานะคะ ถ้าไหนเข้ามาแล้วก็จะเจอป้ายที่ติดไว้นะคะ เนื้อที่ 50 ตารางวา หน้ากว้างและความลึกอยู่ที่ 14 เมตรนะคะ ก็ถือว่าเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ทุกท่าน หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ก็สามารถสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ คือเป็นแปลงที่ตอบโจทย์สำหรับสร้างที่อยู่อาศัย หรือว่าลงทุนไว้เก็งกำไรก็ได้นะคะ แนวขอบเขตนะคะก็ รั้วรอบขอบชิดนะคะ ชัดเจนทั้งหมดเลย บริบทโดยรอบก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมด้านในนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแนวขอบเขตนะคะ ก็มีรั้วรอบขอบชิดอย่างที่บอกกันไว้นะคะ ลักษณะภายในที่ดินก็ได้มีการถมไว้เรียบร้อย อาจจะมีหญ้าขึ้นนะคะ เพราะว่าเนื่องจากถมไว้นานพอสมควร แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะก็จะปลูก พืช ผักสวนครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยหรือว่าจะเป็นใบกระเพรานะคะ ก็ถือว่าดินดีน้ำดี สามารถปลูกอะไรก็ได้นะคะ เหมาะสำหรับสร้างที่อยู่อาศัยเลยแหละค่ะ แปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่พร้อมใช้งานอีกแปลงหนึ่งเลยนะคะ นี่เลยก็จะพาทุกท่านเยี่ยมชมนะคะ มีมะกรูดด้วยนะคะ การเดินทางนะคะก็ถือว่าคล่องแคล่วนะคะ ถือว่าเข้ามาไม่ลึกนะคะ เพราะว่าจากปากซอยเข้ามาก็แค่ 700 เมตรเองค่ะ จากถนนเลียบคลองทวีวัฒนาเนาะ การเดินทางก็เข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะ จากพุทธมณฑลสาย 3 เข้ามาแค่ 1 กม.สถานที่สำคัญใกล้เคียงนะคะ ตลาดเวิร์กมาร์เก็ตนะคะ ก็แค่ 1.5 กม.ตลาดสิริเกษมนะคะ 1.9 กม.ตลาดสนามหลวง 2 นะคะ 2.2 กม.โรงเรียนสารสาสน์วิเทศธนบุรี 2.2 กม.นะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ตรงนี้ค่ะคือด้านหลังที่ดินเรานะคะ ตอนนี้ก็ด้านหลังจะไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ ก็จะ วัดจากแนวขอบเขตของ ฝั่งตรงข้ามหรือว่าฝั่งใกล้เคียงเราได้เลยนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ถือว่าสวยเลยแหละ 14 คูณ 14 เนาะ สำหรับราคาขายนะคะ ทุกท่านคงอยากจะทราบแล้วว่าแปลงสวยๆแบบนี้ตั้งอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แปลงนี้นะคะตั้งราคาอยู่ที่ตารางวา 30,000 บาทนะคะ รวมทั้งแปลงอยู่ที่ 1,500,000 บาทค่ะโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนนะคะ หากท่านไหนสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 082-265-1461 ค่ะ หรือจะแอด ID Line นะคะ เพื่อสอบถามหรือว่าส่ง location ให้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอล่ำลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ